เก็บสามมื้อนี้แล้วนี่เบิ่งลูกไปผู้เดียวก็ได้กระตาเดียว <laughs> เพราะว่าไปสองก็ได้สองบ่เห็นไปผู้เดียว ตั้งเฮ็ดไว้อีกก่อน มาไปแกงเด้อ เอฟ ซี เอ้ยนี่เห็ดก่อดัง มีตะไคร้ ล้างไปโลด เป็นเห็ดก่อขาว ก่อแดงก่อแดง นั่นแหละ ว้าดจังได๋ก็มีแต่กีแต่บานแต่กี
อืม ปีก็ออกบ่ถอยเนาะ
เออเห็ดออกบ่ถอยตัวนี้พี่น้องมันสิเบิดเป็นเดี๋ยวนี้
กินเบิดปีนั่นล่ะคัน
เออก็เน่าหั่นตัว มันบ่อยู่ได้ฮอดเป็นโดนไปนั่นดอก จักหน่อยก็เน่าแล้ว สักสองสามมื้อไปนี่
ผู้เพิ่น ผู้มันตู้ใหญ่เก็บแช่ไว้แช่ไว้เป็นร้อยร้อย
อืม สิลองไปใส่ตู้น้อยเฮาจักถุงสองถุงอยู่ มันสิได้บ่ ตักใส่เบิ่ง ป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ด เก็บสามมื้อนี้ล่ะนี่
นี่มันแต่กี้เลยมัน <laughs> ขนาดเปลี่ยน
มื้อนี้ไปผู้เดียว
<laughs> มีแต่กี้ตอน
นี่ตะกี้มันมาว่ายง่ายเดี๋ยวนี้มื้ออื่นก็ไปอีกได้อีกซื้อแล้วนี่
โอ้ย
แต่ว่าบ่
อื่นอื่นก็ส่ำหมู่นั้นแหละ
เฮ้อ
หมู่เป็นไข่ก็ใหญ่ขึ้นมาอีก
อืมเบิ่ง อือ เคยพ้อบ่เคยเห็น เก็บใส่แช่น้ำไว้ก่อนจะคาว ป๊าดเบิ่ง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  ผู้ใดไปก็เก็บยัดกระตามา ไปตามบ้านอย่าไปขึ้นเก็บได้นำเขาเนาะ จั่งซี้ หลายคักหลายแหน่ เอ้ยเบิ่งกินน้อยๆก็มี มื้ออื่นเก็บได้อีก บ่ทันวายดอก
ได้ ได้คือเก่านั่นล่ะ
เบิ่ง เห็ดไข่ เห็ดก่อด่าง เห็ดก่อด่าง เห็ดหลายแหละ มื้อใดยายล้างแต่เห็ดจะฟ้าวเหี่ยเด้อแอดซีเอ้ย จักหน่อยก็เบิดเห็ดล้างแล้ว เคยเห็นเห็ดออกคักออกแน่ปีนี้ปีกายบ่ออกจั่งซี้เด้เนาะ
มื้อนี้การกินแต่เห็ดเผาะน่ะ
ปีกายได้กินน้อยเดียวหนึ่ง แต่ว่าออกเห็ดเผาะปีกายนี่แม่นบ่ออกเห็ดเผาะเนาะพอเก็บขายกันแซวๆก็ได้ผู้ละ
อืม ปีใดไผไม่ดอยเก็บเห็ดเผาะ
น้อยบาทอยู่
ปีใดไผบ่ไหม้ดอยเก็บเห็ดดิน
เออ เอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาล้างเห็ดซอยกันเด้อ ล้างก็เป็นหนึ่งกินบัดนี้เอ้ยแซ่บ มื้อวานก็นึ่ง กินก็ยามเช้ามากินมื้อเว็นก็จั่งค่อยเบิด เอ้ยเบิ่ง โถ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  พ่ออีแม่เอ้ย อืม